สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเจอร์เก้นคล็อปป์เปิดใจถึงข้อกล่าวหา 115 คดีของแมนซิตี้ก่อนอำลาแอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลเปลี่ยนแผนกลับลำไม่ขายเชฟฟันเดนเบิร์กหลังโชว์ฟอร์มเด่น FSG กล่าวถึงการอำลาของเจอร์เก้นคล็อปป์ในช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลไม่อยากให้เกิดขึ้นในที่สุดก็มาถึง และเป๊ป กูเดล่ายืนยันจะอยู่คุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปในฤดูกาลหน้า หลังจากท่ามกลางกระแสข่าวเจอร์เก้นคล็อปป์อำลาแล้วตัวเขาจะยังอยู่หรือเปล่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะอยู่ในสรุปข่าวลิเวอร์พูลเช้านี้จากช่อง The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย เราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเจอร์เก้นคล็อปป์เปิดใจถึงข้อกล่าวหา 115 คดีของแมนซิตี้ก่อนอำลาแอนฟิลด์ เจอร์เก้นคล็อปป์ได้ยกย่องเป๊ป กัวเดล่าว่าเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลก แต่เขาก็อยากรู้ความจริงว่าแมนซิตี้ปรับแต่งบัญชีการเงินของพวกเขาหรือไม่ เจอร์เก้นคล็อปป์จะอำลาแอนฟิลด์และการแข่งขันอันดุเดือดระหว่างผู้จัดการทีมในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเมื่อทีมลิเวอร์พูลพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันในวันอาทิตย์นี้ ซึ่งเป็นการสิ้นสุดการทำงานของเขาที่ยาวนาน 8 ปีครึ่ง แม้ว่าเขาจะคว้าแชมป์มากมายทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพรีเมียร์ลีกเอฟเอคัพคาราบาวคัพสองสมัย ฟุตบอลสโมสรโลก และยูโรเปียนซูเปอร์คัพ พร้อมกับคอมมูนิตี้ชิลด์ในช่วงเวลาที่อยู่กับเมอร์ซีไซด์แต่ความยอดเยี่ยมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาก็เป็นอุปสรรคที่ทำให้เจอร์เก้นคล็อปป์ไม่สามารถคว้าแชมป์ได้มากกว่านี้ ในขณะที่เจอร์เก้นคล็อปป์เคารพเป๊ป กัวร์ดิโอลาอย่างมาก ในขณะที่เขาพยายามที่จะคว้าแชมป์4แชมป์4สมัยติดต่อกัน เพื่อเป็นประวัติศาสตร์ของแมนซิตี้แต่เขาก็ยอมรับว่าเขาต้องการความชัดเจนเกี่ยวกับข้อกล่าวหา 115 คดีของพรีเมียร์ลีกที่ยังคงบดบังความสำเร็จของแมนซิตี้ ทุกคนรู้เกี่ยวกับข้อกล่าวหา 115 ข้อ แต่ผมไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอย่างไร เจอร์เก้นคล็อปป์ยอมรับ ผมแค่รู้ตัวเลข ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นที่แมนเชสเตอร์เป๊ป กัวร์ดิโอลาคือผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลก และนั่นคือสิ่งที่สำคัญจริงๆ ถ้าคุณให้ผู้จัดการทีมคนอื่นมาคุมสโมสรนี้ พวกเขาคงไม่ได้แชมป์ลีก 4 สมัยติดต่อกันหรอก นั่นเป็นเพราะตัวของเขาและทีมของเขา นั่นหมายความว่าพวกเขาจะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบงั้นเหรอ ไม่ แต่ผมไม่รู้ว่าพวกเขาทำอะไรไปบ้าง ถ้าพวกเขาทำอะไรไปจริง และผมไม่ได้มาพูดเพื่อที่จะบอกว่าพวกเขาทำ พวกเราจะเห็นกันต่อไปแน่นอนว่าผมอยากรู้ว่าซิตี้มีความผิดหรือไม่ สักวันหนึ่งทุกคนอยากรู้ แต่ผมคงไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว คุณภาพของเป๊ปที่สร้างความแตกต่าง ดังนั้นผมจึงไม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ เราจะได้เห็นกันต่อไป มันไม่ใช่ปัญหาของผม และผมก็พอใจกับสิ่งที่เรามี และสิ่งที่เราประสบความสำเร็จ เจอร์เก้นคล็อปป์ยังเป็นผู้จัดการทีมเพียงคนเดียวที่เอาชนะเป๊ป กัวร์ดิโอลาได้มากกว่าที่แพ้ ในช่วง 8 ปีที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเป็นรองแชมป์ให้กับซิตี้ถึง 2 ครั้ง ถึง 2 ครา ลิเวอร์พูลเปลี่ยนแผนกลับลำไม่ขายเชฟฟันเดนเบิร์กหลังโชว์ฟอร์มเด่น สโมสรลิเวอร์พูลตัดสินใจที่จะไม่ขายเชฟฟันเดนเบิร์กกองหลังดาวรุ่งชาวฮอลแลนด์ในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้หลังจากที่นักเตะรายนี้ทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่ถูกปล่อยตัวให้กับมายืมตัวสปอร์ตบิลนะครับรายงานมาว่าฟันเดนเบิร์กมีแนวโน้มที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปในฤดูกาลหน้าแม้เดิมทีสโมสรจะมีแผนที่จะขายเข้าออกไปเนื่องจากผลงานที่น่าประทับใจในบุนเดสลีกาเยอรมันทำให้ลิเวอร์พูลตัดสินใจเปลี่ยนแผนใหม่ ไมมีออปชั่นในการซื้อขาดเชฟฟันเดนเบิร์กนะครับแต่ยังหวังที่จะขยายสัญญายืมตัวไปอีก1ฤดูกาลอย่างไรก็ตามสถานการณ์ของไมที่กำลังดิ้นรนหนีการตกชั้นทำให้การซื้อขาดหรือยืมตัวต่อไปก็ได้ยาก มีรายงานว่าลิเวอร์พูลและไมน์นะครับมีข้อตกลงเบื้องต้นในการซื้อขายเชฟฟันเดนเบิร์กที่ราคา7ล้านปอนด์นะครับแต่ณขณะนี้ลิเวอร์พูลเลือกที่จะเก็บนักเตะรายนี้เอาไว้และจะประเมินผลงานของเขาอีกครั้งในช่วงปรีซีซั่น ฟันเดนเบิร์กในวัย 22 ปีนะฮะเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์สามารถเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแบ็กขวาและกองกลางตัวริมเส้นและอาจเป็นประโยชน์ต่อแผนการทำทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลอย่างอาร์เน่ สล็อตนอกจากนี้แล้วฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นในบุนเดสลีกาเยอรมันทำให้มูลค่าของเชฟฟันเดนเบิร์กสูงขึ้น กว่าเดิมมากดังนั้นหากลิเวอร์พูลตัดสินใจที่จะไม่ใช้งานเขาภายในทีมชุดใหญ่ก็สามารถปล่อยยืมตัวให้กับสโมสรอื่นที่มีศักยภาพสูงกว่าไมล์05ได้นะครับ FSG กล่าวถึงการอำลาเจอร์เก้นคล็อปในช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลไม่อยากให้เกิดขึ้นในที่สุดมันก็มาถึง เจอร์เก้นคล็อปนะครับจะอำลาสโมสรลิเวอร์พูลในวันพรุ่งนี้ไมค์กอร์ดอนได้บันทึกข้อความขอบคุณอย่างล้นหลามของ FSG ในงานแถลงข่าวในนามของเจ้าของและประธานสโมสร ในเวลานี้พรุ่งนี้เจอร์เก้นคล็อปจะโบกมืออำลาแอนฟิลด์เป็นครั้งสุดท้ายลิเวอร์พูลจะลงเล่นกับวูล์ฟแฮมป์ตันและฤดูกาลและการดำรงตำแหน่งของเขาจะสิ้นสุดลงเจอร์เก้นคล็อปซึ่งอยู่กับลิเวอร์พูลมานานถึง 9 ปีและนำทีมไปสู่ชัยชนะมากมายรวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2019 และพรีเมียร์ลีกในปี 2020 ระบุว่าเขากำลังจะก้าวลงจากตำแหน่งเพราะเขาต้องการพักผ่อนและแฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปจะต้องหาทางก้าวข้ามไปให้ได้ กระบวนการ ดังกล่าวเริ่มต้นกันแล้วโดยคาดกันว่าอาร์เน สล็อตจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลไมเคิล เอเวิร์ดได้ถูกนำกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของการปรับโครงสร้างเบื้องหลังเช่นกัน เพื่อตอบสนองการตัดสินใจของเจอร์เก้นคล็อปไมค์กอร์ดอนประธาน FSG ก็กล่าวถึงความตั้งใจร่วมกันกับเจ้าของกลุ่มสหรัฐอเมริกาในการรักษาการดำเนินการตามปกติว่าเจอร์เก้นคล็อปจะจากไปขณะเดียวกันก็ยอมรับถึงผลกระทบอย่างลึกซึ้งที่เจอร์เก้นคล็อปยังคงมีต่อลิเวอร์พูลกอร์ดอนกล่าวแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้งต่อเจอร์เก้นคล็อปในนามของจอห์นเฮนรี่และทอมเวอร์เนอร์ เราขอแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้งต่อเจอร์เกนเขากล่าวในเดือนมกราคมไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเราเสียใจอย่างมากที่ไม่ได้สูญเสียผู้จัดการทีมที่มีความสามารถเช่นนี้แต่เป็นบุคคลที่ผู้นำที่เราเคารพนับถือและรักใคร่อย่างมากในขณะเดียวกันเราเคารพความปรารถนาของเขาอย่างเต็มที่และเหตุผลที่เขาตัดสินใจว่าฤดูกาลปัจจุบันเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขาที่ลิเวอร์พูล ความปรารถนาของเจอร์เกนเราจะบันทึกความขอบคุณอย่างครอบคลุมสำหรับเวลาที่เหมาะสมกว่านี้แต่อย่างไรก็ตามเราคงจะบกพร่องหากเราไม่ฉวยโอกาสนี้เพื่อยืนยันอีกครั้งว่าการแต่งตั้งของเขายังคงเป็นหนึ่งในพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเวลาของเราในฐานะเจ้าของความสำเร็จอันน่าทึ่งในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาได้พูดเพื่อตัวเองแล้วความสุขที่เจอเก้นและทีมของเขาได้มอบให้กับพวกเราทุกคนเป็นผู้สนับสนุนก็เช่นกันความสำเร็จมากมายของเขาจะไม่มีวันถูกมองข้ามเพื่อให้เหมาะสมกับสุภาษิตที่มีความหมายเหมือนกันกับผู้จัดการทีมผู้ยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลอีกคนเจอเก้นทำให้ผู้คนมีความสุขและเรามั่นใจอย่างเต็มที่ว่าเขาจะยังคงทำเช่นนั้นต่อไปจนกว่าเขาจะจากไปในที่สุดมันเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความเป็นมืออาชีพอย่างไม่ลดละของเจอเก้นและความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลการตัดสินใจของเขาเกิดขึ้นในลักษณะที่ช่วยให้ธุรกิจดำเนินต่อไปตามปกติในช่วงที่เหลืออยู่ของการดำรงตำแหน่งของเขาในขณะเดียวกันก็สร้างโอกาสให้กับเราเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 19 พฤษภาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ